พี่ไอเข้าไปเล่นเลยเหรอ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเกมกล้วยไงล่ะกล้วยกินคน
ออกแล้ว มันน่ากลัวหรือเปล่าพี่ไม่เล่นเกมผีนะ
มันไม่ใช่เกมผีพี่
พี่กำลัง spectator ดูคนอื่นอยู่
เป็นไงสนุกปะ
น้องคนนี้พี่ไม่เล่นนะ โห
เป็นไงอะ
โอ้โหคนน่ากลัวเลย
เอ้ยไม่ชอบอ่ะหนูโคตรชอบเลยเกมนี้
อุ้ยกล้วยกล้วยมันแดกเด็กเข้าไปเมื่อกี้มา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 รู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารู้ช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
เกมนี้มันมีหลายโหมดนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเขาแบบโหวตเลือกโหมดอะไรกันอะมีโหมดแบบโหมดติดเชื้อก็คือเราต้องแอบกล้วยไม่ให้กล้วยตัวไหนกินเราได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่งั้นเราจะเปลี่ยนร่างเป็นกล้วยแล้วเราต้องไปหาตัวอื่นเพื่อกินเพื่อให้ทีมเราอะที่กลายเป็นทีมกล้วยแล้วชนะ
พี่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้พี่กลัวกล้วยมากเลย
จริงเหรอพี่ไอไม่ต้องกลัวนะจ๊ะมีหนูอยู่ข้างๆแล้วถ้าหนูเป็นกล้วยอะพี่ไอพี่ไอโดนกินแน่
ยิ่งกลัวเลย โอ้ย
พี่ไอตลกอะ
จริตจักการ
เฮ้ย
<laughs>
มีคนมามองเราอะพี่ไอ
แท็กซี่ใช่ไหมจ๊ะสุดละ <laughs> ใจดีเดี๋ยวพี่เต้นใส่ตัวใส่หน้าหนูเลย
อ่ะหรือหรือรอดูโอ้โหหนูได้กินอะไรอีกแล้วพี่ไอ้กินอะไรเนี่ย
กินตูดพี่เองตรงวันนี้พี่ว่าไม่ดีแน่เลยว่ะเล่นตาเดียวได้พอปะ
กินตูพี่ไอ้ ไม่ได้พี่ไอ้พี่ไอ้ต้องเล่นหลายๆตานะ ต้องเล่นกับหนู
พี่ว่าไม่หนุกอ่ะ
หนูเชื่อหนู
โอ้วิ่งหนีกล้วยแล้วเราแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราจะต้องไปกดอะไรน้องพลนี่
เชื่อหนูนะจ๊ะว่ามันหนุกมาก ถ้าเราเป็นคนอ่ะเราต้องไปทำภารกิจเพื่อให้เวลามันนับถอยหลังได้แบบไวขึ้น
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะได้หลบหนีได้เราจะได้ไม่ต้องอยู่ที่ที่อันตรายนานๆเพราะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในนั้นนานๆใช่ไหมกล้วยมันก็จะมีโอกาสหาเราได้มากขึ้นคือคือเขามีเวลาหาเราอะเพื่อกินเราก็ต้องแบบทำภารกิจเพื่อย่นระยะเวลาแล้วเราก็รีบหนีเราต้องโหวตว่าเราจะเล่นเกมอันไหนเอาเป็นแบบ Escape ธรรมดาละกันแบบหลบหนีธรรมดาเลยเดี๋ยวมาดูว่าพี่ไอซ์กับหนูใครจะได้เป็นกล้วยหรือว่าจะเป็นคนเหมือนกัน ทัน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 แทน
โอ้โห
อู้หนูเป็นคนพี่ไอซ์พี่ไอซ์ก็เป็นคนเว้ย พี่ไอซ์เห็นว่าข้างบนหัวพี่ไอซ์มันจะมีหัวใจเฮ้ยหลบแบบนี้ไม่ได้พี่ไอซ์เขาเห็น
พี่พี่หลบพี่พี่หลบอยู่
นี่ถ้าพี่ไอซ์จะหนีอ่ะจะหลบต้องมาอย่างนี้แล้วพี่ไอซ์ต้องนั่งต้องย่อได้วยไม่งั้นเขาจะเห็นหัวพี่ไอซ์
ไอแสงข้างหลังเรามันหมายความว่าไงนะ
คือตอนนี้มันยังเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมหมายความว่ากล้วยอะมันยังไม่อยู่ใกล้ๆเราแต่ถ้าเกิดว่ากล้วยไม้ใกล้เราอ่ะแสงตรงข้างหลังเรากระเป๋ามันจะสว่างนี่เห็นนะนะมันสว่างแล้วพี่ไอซ์เห็นนะของหนูมันเป็นสีม่วงของพี่ไอซ์เป็น
มันอยู่ข้างๆ
เฮ้ยเอ้ย ใช่ใช่พี่ไอซ์เห็นตรงข้างๆนี้ป้าเขาวางกล้วยไว้ถ้าพี่ไอซ์อ่ะเดินไปโดนอ่ะพี่ไอซ์ก็จะเลือกไอพี่ไอซ์โดนกิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยกล้วยไปหาน้องคนนี้โอเคพี่รอดแล้วชิบหายแล้วอยู่คนเดียวน้องพันน้องคนนี้พาพี่มาเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกหวัดดี
หนูหนูหนูหนีหนูหนี หนูหนีกล้วย เฮ้ยหนูหนีกล้วยแล้วพี่ไอเห็นเค้กว่าพี่ไอต้องเก็บเค้กไปวางในที่ส่วนรวมนะเฮ้ยเขาตามหนูมาแล้วอ่ะหนูต้องหนีหนูต้องหนี
เฮ้ยพี่ พี่เห็นกล้วยอยู่ตรงนั้นพี่เห็นน้องคนนี้
พี่ไอแอบเลยพี่ไอแอบเลยเดี๋ยวหนูเอาเอาเอาเค้กไปวางก่อนนี่หนูกำลังเอาวิ่งเอาเค้กไปวางหนูไม่รู้กล้วยอยู่ไหน
มันมีมันมีมันมีเด็กยืนเล่นน้ำอยู่ข้างพี่ด้วย
เอ้ยจริงเหรอโอ้โห เฮ้ยหนูหนูไม่เห็นเอ้ยหนูเห็นกล้วยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ไอ เฮ้ยหนูกลัว
หนูไม่ต้องกลัวพี่กลัวกว่าน้องคนนี้มันอยู่ข้างพี่
มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยหนูเห็นเค้กอยู่บนพื้นแล้วหนูต้องเอาเค้กไปวางทำภารกิจเฮ้ยหนูช่วย
พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่ เพื่อนกูกำลังจะตายเพื่อนกูกำลังตายกูวิ่งแล้วเรื่องของมึงแล้วกัน
เฮ้ยหนูช่วยคนนี้ทำภารกิจ เย้ วู้ฮู้ฮู้
น้องคนนี้เกมนี้ไม่เห็นสนุกเลยพี่เจอเค้กน้องคนนี้
สนุกมากพี่ไอเก็บเค้กมาเลยพี่ไอ
พี่เก็บเค้กมาแล้ว
แล้วมันจะมีตรงกลางตรงไหนสักตรงอ่ะพี่ไอมันจะมีแบบให้ไปวางเค้กอ่ะแล้วเราจะย่นระยะเวลาได้เฮ้ยหนูเจอกล้วยเฮ้ยช่วยด้วยค่ะ
อ๋อนี่ไง พี่จะต้องพี่จะต้องตามหาเค้กเพื่อเอาเค้กไปวางไว้อยู่ที่ตรงกลาง
เฮ้ยหนูจะตายแล้วเฮ้ยหนูยังไม่ตายอะค่ะพี่ไอหนูว่านะหนูต้องหนูต้องแอบแล้วอะตอนนี้มันสองนาที
เฮ้ยมัน เฮ้ยกล้วยไอ้สัส กล้วยกล้วยเห็นพี่กล้วยเห็นพี่
ยี่สิบเอ็ดวิแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหนูวิ่งไปดีกว่า
อ๋อกล้วยกล้วยวิ่งไล่อยู่อีกคนอยู่โอเคโอเคโอเค
นี่เก็บเก็บเหรียญ โว้โหโหพี่ไอตายหรือเปล่า
กล้วย พี่ยังไม่ตายพี่อยู่ข้างหลังน้องพวกนี้เราต้องทำอะไรอีกอะต้องเอาชีวิตรอดเหรอ
เฮ้ยใช่เราต้องเอาทีละพี่ไอเนี่ยเดี๋ยวดูนะตรงนี้มันจะมีประตูตรงนี้มันจะมีประตูพี่ไอเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแอบตรงเนี้ยสองคนเลยอะพี่ไอดูดิ
เก็บด้วย
เฮ้ยเอาเลยพี่ไอแต่ว่าหูพี่ไอคือคือมันโด่ขึ้นมามากเลยอะ
หูโดเลยเหรอ
หูพี่ไอมันโด่เฮ้ยเฮ้ยกลัว
เฮ้ยกล้วยโดดด้วยไอ้
อย่าเดินมาตรงนี้
ไอ้กล้วยกระโดดไอ้สัส
พี่ไอรอดเปล่าหนูตายหนูตายตรงหน้าประตูตาย อ่ะ
Easy for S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  เกมไม่เดนะวันนี้พี่ว่า
เกมดีพี่ไอสนุกมากเล
พี่เบนสนุกกับหนูเลย
ย โคตรหนุกเลยพี่ไอ
พี่จะร้องไห้เลย
เอ้ยไม่ต้องร้องนะจ๊ะเดี๋ยวหนูเช็ดน้ำตาให้ถ้าพี่ไอร้องไห้
Easy for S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 
สนุกอ่ะ
ไม่เห็นหนุกเลย
แต่หนูตายอ่ะ
รอบนี้คือรอบเอาจริง
ได้หนูอยากเป็นกล้วยอ่ะ
หนูจะมาทำอะไรหนูจะวิ่งไล่ฟัดพี่
ใช่
แย่แล้ว
หนูจะตามหาพี่ให้ทั่วทุกที่เลยเหมือนคลิปก่อนที่หนูบอกพี่ว่าไม่ว่าพี่จะอยู่ตรงไหนที่ไหนหนูจะไปตามหาแล้วก็หาพี่เจอ
ถ้าหนูเป็นกล้วยหนูมายามมาหาพี่นะ
ไม่หนูจะไปหา
เฮ้ยคนไม่ดี
<laughs>
Banana East
Banana
มีแมป Banana Boat ไหมพี่น่าจะ
is
enjoy กว่านี้นะ
Banana Boat เหรอต้องไอติมปะ
ฮะเออเรือครับพี่ได้เค้กมาแล้วเอ้าเค้ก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 เอาเค้กไปใส่ที่ไหนเอ่ย
อ้าวเหรอ มันจะมีเป็นจานเค้กพี่ไอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหนูเก็บเก็บได้ทีละครั้งพี่ไอ
นี่ไง นี่แล้ว
เราไปหาจานเค้กกัน
เอ้า อุ้ย
ไม่ใช่ตรงนั้นมันเป็นหุ่นรูปปั้น
อุ้ย อุ้ย
หนูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะจานเค้กอะไรหนูต้องหาก่อนมันอยู่ตรงไหนอะไม่งงอะเมีย
น้องมานี่น้องมานี่
อะ
Easy for S S S
วิ่งวิ่งโอ้นี่ไงจานเค้กพี่ไอต้องระวังนะบางทีอะเขาจะเอาเป็นกล้วยอะวางไว้ที่พื้นแล้วพอเราเดินไปโดนอะ
น้องมานี่กล้วยกำลังอยู่ใกล้กล้วยอยู่ใกล้
งอนี่งอเฮ้ยหนูแอบแล้ว
มันขึ้นแดงๆอ่ะ
เฮ้ยแต่ของหนูยังไม่ขึ้นให้หนูวิ่งไปดูดิมันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยหนูหนูกลัวแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหนูมันอยู่ไหนอ่ะหนูไม่กล้าออกอ่ะใช่ใช่เพราะว่าของหนูอะมันขึ้นสว่างอ่ะกล้วยมันอยู่ใกล้ๆหนูแน่เลยอ่ะสีแดงก็คือสว่างพี่พี่มันแค่
น้องมานี่อยู่ไหนอยู่ในตู้เหรอ สีแดงนี่คือสว่างไหม
skin มันเป็นสีอะไรก็ได้แต่เป็นแค่ skin อุ้ยมันเดินอยู่แถวนี้มันเดินผ่านประตูที่หนูอยู่ไปแล้วว้ายมันไม่เห็นหนูพี่ไอ
เฮ้ยมันโอเครอดแล้ว
พี่หนูก็รอดฮ่าฮ่าเอ้ยพี่ไอหนูเจอพี่ไอเย
เย้้
เย่เราอยู่ด้วยกันแล้ว
โอ้ย
อู้พี่ไอนี่คือประตูทางออกนะ
โอ้ย
ว้ายอุ๊ยมันเห็นพี่แน่เลยหนูแอบตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยหนูรอดู
แล้ววันนี้พี่ยืนขึ้น
ไอพี่ไอพี่ไอล้มตลกอะอย่างน่ารักอะพี่ไอพี่ไอล้มอะเฮ้ยมันเดินมาแถวนี้อุ้ยอุ้ยเอ้ยเฮ้ยมันเดินไปแล้วพี่ไอพี่ไออย่าอย่าเดินมาตรงหนูนะมันวางกล้วยมีคนมีคนล้มอะเอ้ยเขาเดินกินแล้วอะ
วายไอคนที่พี่เจอเมื่อกี้แน่เลย
ใช่ชุดสีน้ำเงิน
สมหนักโอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เนี่ย ตรงนี้มันจะมีปริศนาพี่ไอเราต้องไปหาให้เจอว่า
นั่นไงกล้วย
ตัวเลขปริศนาคืออะไรแต่เราเฮ้ยใช่ใช่ใช่หนูเก็บ item มันเป็น item ทำให้เห็นกล้วยได้
หนูชอบดูกล้วยเหรอ
ใช่หนูชอบดู
เดี๋ยวพี่ควักกล้วยออกมาให้ดู
น่าเกลียดเฮ้ยมันมีคนแอบในนี้พี่ไอดูดินะดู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 
เฮ้ยกล้ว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 ย โอ้โห
เฮ้ยกล้วยมันอยู่แถวเนี้ย
อยู่ข้างๆเลย
ใช่เฮ้ยหนูไม่กลัวหรอกหนูบอกเลยฮ่าฮ่าหนูวิ่งไปเก็บเหรียญดีกว่าหนูเก็บสะสมเหรียญหนูจะเอาไปซื้อ skin สวยๆ
โอ้ย
ลาลาลา ว้าย
น้องโพนี่
พี่ไอ ไอ้ลมน่ารักมาก
พี่ล่วง อุ้ยไอ้กูเหยียบกล้วยอีกแล้วกูเหยียบกล้วยอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยหนูเจอปริศนาเฮ้ยกูโดนอีกแล้วอะ หนูจะตายแล้วหนูหนูแอบกันนะหนูเหลือหนึ่งชีวิต
กล้วยอยู่ข้างพี่
ไอพี่ไอหนูหนูอยู่แอบอยู่พี่ไอเดี๋ยวหนูตายอีกรอบทำไงอะอีกเหลืออีกสองนาทีหนูต้องรอดชีวิตให้ได้ดิ
กล้วยอยู่ข้างๆพี่
พี่ไอไปไหนอะเฮ้ย
อุ้ย น้องโพนี่พี่ลื่นกล้วย
เฮ้ยเฮ้ยถึงเวลาออกแล้วพี่ไอเราต้องหนีเราต้องหนีพี่ไอ
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าไหนคือทางออกน้องโพนี่
พี่ไอมันจะมีสัญลักษณ์รูปประตูรูปคนวิ่งอะพี่ไอ
อ๋อ
เห็นนะเห็นนะเห็นนะเฮ้ยพี่ไอ พี่ไออยู่หรือเปล่า พี่ไอจ๋าพี่ไออยู่ไหม
พี่ช็อก
กลัวเหรอพี่ไอ
ตาสุดท้าย
สนุกไหม
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า บานาน่าอิท
อู้พี่ไอเราเป็นคนกันอีกแล้ว
โอ้
หนูอยากเป็นกล้วยอ่ะ
พี่ก็อยากเป็นกล้วยน่าจะสนุกดี เอ้า
ใหญ่เอ้าเซิร์ฟนี้มันมีแค่มันมีแค่สามคนพี่ไอออกเหอะตอนนี้เรามีเหลือเราสองคนเองอะเซิร์ฟเนี้ย
พี่ว่าพอไหมน้องวันนี้พี่ว่ามันถ้าคนดูเขาอยากดูอีกอะให้กดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์อะ
บอกว่าถ้าอยากดูอีกให้กดไลค์ถึงหนึ่งพันไลค์เหรอ
บอกว่าพี่ไอไม่ยอมเล่นแล้ว
อ๋อพี่ไอทำไมไม่เล่น
มันน่ากลัวนะวันนี้พี่ไม่ไหวแล้วพี่จะร้องไห้
พี่ไอทำไมไม่เล่นกับหนูพี่เล่นกับหนูเหอะ
Easy for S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 
<laughs> เย้พี่ไอโดนให้เล่นอัตโนมัติแบะ
ไม่พี่ เอ เอฟ เค หมดแล้วเมื่อกี้
<laughs> โถ่เอ้ย
น้องวันนี้เป็นกล้วยด้วย
หนูกลายเป็นกล้วยแล้วเนี่ย
ดูดิโคตรน่ากลัวเลย แล้วดูดิมี
<laughs> ทีนี้วิจัยเจอน้องสาว
แล้วดูดิมีความสุขด้วย แล้วไหนแล้วไหนวันนี้เราบอกว่าเราจะมาอัดคลิปหวานๆทำไมมันออกมาเป็นท่าเนี่ย
อืม
ก็เป็นไงคนดูสนุกกันไหมแค่นี้พอนะนี่เป็นคลิปแรกเลยที่ปกติที่แบบว่าปกติเลยนะเวลาผมอัดคลิปอะผมจะใช้เวลาอัดประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่คลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้เวลาอัดเป็นแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นถ้าอยากดูอีกไอ้แบบคลิปแนวนี้เนี่ยที่แบบว่าแบบผมกิ๊ดๆอะไรแบบนี้เนี่ยซึ่งผมไม่ชอบคุณก็รู้อยู่แล้วเพราะตั้งแต่แบบผมติดตามตั้งแต่หนึ่งคนนะผมแทบไม่เล่นเกมผีเลยถ้าสมมติว่าคุณอยากดูอีกคุณคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปไปหาแบบผีเล่นอีกแต่ถ้าสมมติว่าผมจะเล่นอีกนะคลิปหน้าผมจะเล่นกับน้องแจ็คกี้เพราะว่าน้องแจ็คกี้เนี่ยชอบเล่นเกมผีเอาล่ะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยวันนี้ไปก่อนรักทุกคนมากครับ see you ครับบ๊ายบายจบมั่ว เกมนี้โคตรแย่